ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอกริมสบี้พบแมนยูคาด 11 ตัวจริงผีแดงโฉมใหม่โอนาน่าคืนเสาฮอยลุนซ่อยิงลาแมนยูเตรียมโรเตชั่นเยือนกริมสบี้ศึกคาราบาวคัพรอบ 2 คืนวันพุธนี้ คาดอ็องเดโอนาน่าหวนเฝ้าเสา คอบบี้ไมนูเมสันเมาส์คุมกลางและราสมุสฮอยลุนมีลุ้นสตาร์ทส่งท้ายก่อนย้ายนาโปลี แมนยูมีคิวลงเล่นเกมกลางสัปดาห์คืนวันพุธนี้ 27 สิงหาคม โดยการยกทัพไปฟาดแข้งกับกริมสบี้ทำศึกคาราบาวคัพรอบ 2 ที่สนามบันเดลพาร์คด้วยเหตุที่ซีซั่นนี้แมนยูไนเต็ดไม่ได้โควต้าฟาดแข้งถ้วยยุโรป พวกเขาจึงต้องออกสตาร์ทรายการนี้เร็วขึ้นตั้งแต่รอบ 2 หลังถูกจับสลากให้บุกไปเยือนทีมในลีกทู หลังลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก 2 นัดแรก และยังกำชัยไม่ได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่ารูเบน อโมริมต้องการพาทีมชนะเพื่อปลุกขวัญกำลังใจ และความฮึกเหิมให้นักเตะ รวมทั้งไม่ต้องการเสียหน้าให้กับทีมรองบอลอย่างไรก็ดีจากการแถลงข่าวผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสเผยว่าจะมีการโรเตชั่นตามปกติ เพื่อไม่ให้นักเตะบอบช้ำมากไปจากการลงเล่น 3 เกมติดต่อกัน ในเวลาสัปดาห์เดียว จึงเชื่อว่าบรรดาตัวสำรองจะได้โชว์ของกันหลายราย ผู้รักษาประตูอ็องเดโอนาน่าหลังใช้บริการเอาตายบายินดีตลอด 2 เกมแรกของพรีเมียร์ลีกแต่ทีมคว้าผลลัพธ์ไม่ได้มันจึงเป็นโอกาสอันดีที่อโมริมจะอาศัยเหตุผลของการโรเตชั่นส่งโอนาน่ากลับไปเฝ้าเสาหรือไม่อาจเป็นทอมฮีตันที่ได้รับโอกาสในเกมนี้แถมดีไม่ดีเกมพรีเมียร์ลีกนัดหน้าผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนอาจได้ลงสนามแทนบายินดีที่มีฟอร์มไม่น่าไว้วางใจก็เป็นได้เว้นก็แต่ว่าผีแดงจะคว้าเซนเนอร์ลัมเมนส์นายทวารทีมรอยัลอันเวิร์ปมาร่วมทีมได้อย่างลุล่วง กองหลังดิโก้ดาโลแฮร์รี่แม็กควายดิโก้เลออนระยะหลังแม็กควายกลายเป็นกองหน้าจำเป็นช่วงท้ายเกมโดยตลอดแต่สำหรับนัดนี้เขาจะได้ออกสตาร์ทในฐานะตัวเลือกแรกแถมมีโอกาสสวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วย สำหรับรายอื่นๆในแผงหลังเป็นอันแน่นอนว่านุแซมาซาอุยและลิสโดมาติเนสยังไม่พร้อมลงเล่นจึงน่าจะเป็นโอกาสที่เลออนแบ็กซ้ายตัวใหม่ได้ประเดิมลงสนามโดยที่ดาโลจะได้สวมบทแบ็กขวา กองกลางอามาเดียโลคอบบี้ไมนูเมสันเมาส์แพทริคดอกูหากเป็นอย่างที่อโมริมแถลงข่าวกองกลางของทีมน่าจะมีการปรับเปลี่ยนเช่นกันโดยเฉพาะบรูโน่ แฟร์นันด์สมควรได้พักในเกมนี้โดยมีไมนูลงบู๊เป็นเกมแรกของซีซั่นหลังนายใหญ่ผีแดงชี้ว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษจำเป็นต้องแย่งตำแหน่งกับกัปตันทีม สำหรับเมาส์หลังลงเล่นเป็นกองหน้าตัวหลอกก่อนเบนจามินเชสโกทั้ง2เกมนัดนี้เขาจะได้กลับไปรับบทกองกลางตัวรุกตามถนัดขณะที่วิงแบ็ก2ฝั่งตามปรัชญาของอาโมริมจะยังเป็นอามัดกับดอกูเนื่องจากเขามีตัวเลือกในตำแหน่งนี้ไม่มากกองหน้าโจชัวเซิร์กซีเบนจามินเชสโกลาสมุทฮอยลุนขณะแถลงข่าวอโมริมระบุกับสื่อว่าฮอยลุนสามารถถูกเลือกลงเล่นเกมนี้ได้เขาจึงน่าจะส่งดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กออกสตาร์ทเป็นนัดทิ้งทวนก่อนย้ายไปร่วมทีมนาโปลีหลังอดีตสตาร์ทีมอาตาลันตาไม่มีส่วนร่วมกับทีมทั้ง2เกมของซีซั่นใหม่ นอกจากนี้เกมนี้ถือว่าเหมาะสมอย่างยิ่งที่เชสโก้จะได้ลงเล่นเป็น 11 คนแรกเพื่อเรียกความมั่นใจและความเข้าอกเข้าใจในเกมกับเพื่อนใหม่ขณะที่เซิร์กซีซึ่งอโมริมต้องการเก็บเอาไว้เป็นอะไหล่จะได้ลงล่าตะข่ายเช่นกัน เมลโหมบรูโน่อาจลาผีซัมเมอร์หน้าบรูโน่ แฟร์นันด์กองกลางกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาที่จะอำลาสโมสรในช่วงซัมเมอร์หน้าแม้ว่าเขาเพิ่งปฏิเสธข้อเสนอสุดมหาศาลจากซาอุดิอาระเบียไปก็ตาม มิดฟิลด์วัย 30 ปีเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปอัลฮิลาลเมื่อช่วงต้นตลาดแต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจปฏิเสธ ข้อเสนอนั้นมีมูลค่าสูงถึง100ล้านปอนด์พร้อมค่าเหนื่อย 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทำให้เขาสามารถรับรายได้รวมประมาณ200ล้านปอนด์ตลอดสัญญา3ปีอย่างไรก็ตามบรูโน่อาจย้ายไปเล่นกับทีมอื่นในซาอุดิโปรลีกโดยมีรายงานว่าอัลอีติฮัดเคยเจรจากับเอเย่นของเขาคริสวีเลอร์นักข่าวจากเดลิเมลระบุว่าบรูโน่ต้องการอยู่กับปีศาจแดงต่ออีกหนึ่งฤดูกาลเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายก่อนฟุตบอลโลก 2026 รายงานยังระบุด้วยว่าหลังจบฟุตบอลโลกบรูโน่อาจพิจารณาย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียสหรัฐอเมริกาหรือลีกใหญ่ของยุโรป ขณะเดียวกันแมนยูไนเต็ดอาจตัดสินใจขายเขาออกเพราะเพิ่งทุ่มเงิน130ล้านปอนด์คว้าไบรอันเอมเบโมและมาทูสคุนยา โรม่าเลิกล่าซานโชหันโฟกัสจอร์ด AS โรม่าล้มเลิกแผนการคว้าตัวเจดอนเดอะฟรีดอมซานโชแนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วและหันไปโฟกัสดิวไทริกจอร์ดปีกดาวรุ่งเชลซีแทนซานโชมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้หลังอนาคตที่โอลด์แทรฟฟอร์ดดูเหมือนจะจบลงแล้วเขาใช้เวลาซีซั่นก่อนด้วยสัญญายืมตัวที่เชลซีแต่สุดท้ายสิงห์บลูเลือกไม่เซ็นสัญญาถาวรยอมจ่ายค่าปรับแทน ซานโชถูกแจ้งให้หาสโมสรใหม่แต่ก็เป็นเรื่องยากเพราะนักเตะรับค่าในราว 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งไม่มีสโมสรใดพร้อมจ่าย โรม่าต้องการเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย 25 ปีแต่ตอนนี้ดีลย้ายไปกรุงโรมถูกยกเลิกแล้ว ตามรายงานจากจาลูก้า ดิมาเซโอเปิดเผยว่าเฟเดริก มาร์ซาร่าผอ.กีฬาของโรม่าได้เจอกับตัวแทนของซานโชที่ลอนดอนเมื่อวันอังคารแต่การเจรจาล้มเหลวนี่ไม่ใช่การเจอกันครั้งแรกของโรม่ากับซานโชโดยครั้งก่อนมาซาร่าก็จับสังเกตว่านักเตะไม่ได้สนใจย้ายมากนักแล้วตอนนี้หมาป่าเหลืองแดงก็หันมาล่าตัวจอร์จแทน รายงานจากฟาบิโซโรมาโนบอกว่าการเจรจากับจอร์จเป็นไปได้ด้วยดีมากกว่าซานโชและมีโอกาสเซ็นสัญญาถาวรเพราะนักเตะไม่อยากย้ายแบบยืมตัว เชลซีพร้อมปล่อยดาวรุ่งวัย 19 ปีแต่จะใส่เงื่อนไขเปอร์เซ็นต์จากการขายต่อในอนาคต แฟนผีหายห่วงโรมาโนดับเทียนโอนาน่าซบค้อนฟาบิซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังรายงานว่ายังไม่มีการเจรจาอย่างเป็นทางการระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเกี่ยวกับดีลยืมตัวอังเดโอนาน่า ก่อนหน้านี้แกรมเบลลี่เปิดเผยว่าเวสต์แฮมเปิดฉากเจรจายืมตัวโอนาน่าหลังไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ผู้รักษาประตูในทีม แม้เพิ่งซื้อมัตเฮอร์มันเซนนายทวารจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว 18 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามโรมาโนออกมาดับเทียนแบบทันควันและยังบอกอีกว่าการที่ปีศาจแดงยังเจรจาดีลคว้าเซเน่ลัมเมนส์นายประตูของรอยัลอันเวิร์ปอยู่ ก็ไม่ได้แปลว่าโอนาน่าจะต้องย้ายออกในซัมเมอร์นี้โอนาน่ายังไม่รับโอกาสลงเฝ้าเสาให้แมนเต็ดเลยใน 2 เกมแรกของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยที่รูเบน อโมริมเลือกใช้อัลไตบายินดีเป็นตัวจริง ริโอแนะบายินดีต้องชินกับการโดนปะทะ ริโอเฟอร์ดินานด์ตั้งคำถามถึงการคิดและตัดสินใจของอัลไตบายินดี พร้อมแนะนำให้ผู้รักษาประตูชาวตุรกีรายนี้คุ้นชินกับการโดนเข้าปะทะให้มากขึ้น หลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับฟูแล่ม 1-1 บายินดีถูกส่งลงเล่นในทั้ง2นัดเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกของแมนเต็ดและดูเหมือนว่าเขาจะทำหน้าที่ได้ไม่ดีเท่าที่ควร บายินดีก่อความผิดพลาดในการตัดบอลจากลูกเตะมุมจนริคาโด คาลาฟิออรี่มงประตูในช่วงต้นเกมให้อาร์เซนอลเอาชนะไป 1-0 ที่โอลด์แทฟฟอร์ด และปัญหาการตัดสินใจของเขาก็ยังคงเกิดขึ้นในเกมที่คราเวนคอตเทจเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เกมรับเราดูไม่มั่นคงเอาซะเลยผู้รักษาประตูก็ไม่ได้ทำให้ผมมีความมั่นใจได้มากนัก เฟอร์ดินานด์กล่าวถึงความเปราะบางของยูไนเต็ดในการป้องกันลูกตั้งเตะในช่อง YouTube ของเขา ผมต้องขอพูดตรงๆเลยนะเขาเซฟลูกยิงของโจชัวคิงได้อย่างเจ๋ง จังหวะที่เขาออกมาเซฟด้วยเท้าลูกนั้นเขาทำได้ดีมากจริงๆ แต่กับลูกตั้งเตะแม้บอลจะยังไม่ถูกเปิดเข้ามา เขาก็มีโอกาส 50-50 ที่จะเสียประตูไปแล้ว และเขาก็ไม่มั่นใจเลย แนวรับทั้งหมดดูแย่ไปหมดในเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่ผู้รักษาประตูหรอกนะ พูดตรงๆเลย เฟอร์ดินานด์ยังกล่าวว่าบายินดีต้องคุ้นชินกับการถูกปะทะและโค้ชของยูไนเต็ดควรซ้อม การปะทะหน้าปากประตูให้เขาเพิ่มในสนามซ้อมเขาต้องทำให้ตัวเอง active มากขึ้น ผมทราบเรื่องพวกนี้ดี อดีตเซนเตอร์แบ็กของยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษกล่าวเสริม ผมจะบอกคุณว่าหากเป็นผมจะทำอย่างไร ผมจะให้เขาลงซ้อมมันทุกวัน และเปิดบอลเข้าไปให้เขาเอาตัวรอดหน้าปากประตู เขาต้องชินกับมัน เขาต้องชินกับการปะทะและหาทางเล่นให้กับตัวเอง ต้องทำให้ผู้ตัดสินรู้ว่าจะมีการปะทะเกิดขึ้น ตะโกนโวยวายไปเลย ทำให้พวกเขารู้ตัวและหันมามองคุณเพื่อว่าถ้ามีการปะทะกันแบบในเกมกับฟูแล่มคุณจะได้ฟาวล์ อีกหนึ่งปัญหาที่เฟอร์ดินานด์มองคือเรื่องของการสื่อสารที่เขาเชื่อว่าบายินดีควรตะโกนสั่งการเพื่อนให้มากกว่านี้ เขาพูดต่อว่าผมว่าเขาสั่งไม่มากพอ เขาไม่ได้ทำให้เพื่อนรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และการตัดสินใจของเขาในช่วงเวลานั้นก็ไม่ดีพอ ผมว่าเขาไม่ได้เจอกับสถานการณ์แบบนี้มากพอ และเดแคนไรซ์เปิดบอลเล่นงานเขาซะถูกจุดเลย แต่เขาก็ไม่ใช่นักเตะคนเดียวในทีมหรอกนะที่ขาดความมั่นใจ อาโมริมไร้มาซาอุยรูดซิปปากเกมส่งท้ายฮอยลุน รูเบน อาโมริมเฮดโค้ชแมนเต็ดกล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนพบกริมสบี้ทาวน์ 27 สิงหาคมว่ายังขาดกองหลังนุแซมาซาอุยบาดเจ็บ ส่วนแมตช์ที่บันเดลพาร์คจะเป็นเกมสั่งลาของกองหน้าราสมุสฮอยลุนไหม งดแสดงความเห็น ปีศาจแดงเปิดฤดูกาลใหม่อย่างเป็นทางการยังไม่ชนะใครหวังใช้คาราบาวคัพรอบ 2 ที่พบคู่แข่งรองบอลจากลีกทูเรียกความมั่นใจ รวมถึงอาจเป็นนัดสั่งลานักเตะอย่างฮอยลุนซึ่งใกล้สรุปปลายทางเร็ววันนี้ก่อนเส้นตาย1 กันยายน นูแซยังไม่สามารถเล่นได้บางทีคงกลับมาซ้อมสัปดาห์หน้าไว้มาดูกันอโมริมเปิดปาก แต่เข้าจอแล้วเราต้องซ้อม 2-3 มื้อแบบมีเขาอยู่ด้วยเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่เกิดปัญหาซ้ำอีก กรณีของฮอยลุนจะกลับมามีชื่อใช้งานหลังพลาดเกมลีกสุดสัปดาห์หรือความคืบหน้าเกี่ยวกับกระแสเชื่อมโยงไหมเอาเป็นว่านักเตะที่เหลือคนอื่นๆทั้งหมดพร้อมส่งแข่ง จากนั้นเราจะตัดสินใจเลือก 11 ตัวจริงที่ดีที่สุดเพื่อชนะทุกๆเกมที่เหลือก่อนเบรกทีมชาติ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ